เห็นสุขในขณะที่ว่าเราเสวยสุขอยู่ ก็เห็นว่ามันมีสิ่งที่ทำหน้าที่รับรู้สุขอยู่ เห็นทุกข์ในทุกข์ก็คือ มันมีความทุกข์ปรากฏอยู่ แล้วก็มีสิ่งที่เห็นความทุกข์อยู่ ก็เป็นธรรมานุปัสสนาไปก็คือเห็นธรรมในธรรม เห็นสิ่งที่รับรู้นี่เป็นธรรมะไปหมด อันนี้เป็นธรรมฝ่ายดี อันนี้เป็นธรรมฝ่ายไม่ดี อันนี้เป็นฝ่ายโง่ อันนี้เป็นฝ่ายฉลาด อันนี้เป็นฝ่ายได้ฝ่ายเสียอะไรต่างๆ ต่อไปมันก็จะเห็นอารมณ์เหมือนการแสดงบทของความโง่ บทของความหลง บทของความทุกข์ มันก็แสดงความรู้สึกทุกข์อย่างนั้น เป็นหน้าที่ของมัน เราก็มีหน้าที่รู้มัน มันก็มีหน้าที่แสดง เหมือนเราดูหนังดูละครไป ทุกเรื่องมีจุดเริ่มต้น มีจุดสิ้นสุด เรื่องราวของวงจรวิบากกรรมมันเป็น เมื่อมีเกิดขึ้นได้ มันต้องมีการดับไปได้ ทีนี้เมื่อเรื่องเดิมหมุนมาใหม่ เรายังไม่เข้าใจเรื่องเดิม เรายังหลงไปตามมันทุกตามมัน เราก็โง่เท่าเดิม เราจะไปโง่ไปทำไม เราก็ต้องออกจากมัน สติที่เห็นว่าเป็นคนละส่วน ก็เป็นสติที่ประณีตขึ้น จนกระทั่งสมาธิคือความมั่นคงของความรู้นั้นว่า โอ้ อันนี้มันอยู่คนละส่วน